สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาเก็บเมล่อนนะคะ เมล่อนอีกชนิดหนึ่งนะคะ เป็นเมล่อนแบบโบราณมากๆเลยนะคะ แต่ว่ามีความคล้าย แตงไทยมากเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ก็ว่าเป็นเมล่อนหน้าตายังไงนะ โอเคเดี๋ยว อ่าตอนนี้การก็อยู่สวน แบบรกมากนะ <laughs> คือไม่ได้มาดูแลเลยอะตรงเนี้ย แต่ว่าก็ให้ผลผลิตแล้วก็เก็บไปขายได้ด้วยนะ เออดีอะ คือเราดูแลไม่ไหวไงมันเยอะ แต่ว่าก็พอได้ขายนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเนาะว่าเมล่อนอันเนี้ยเป็นยังไง เตรียมบูทมาเลยนะ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย บ่ายสี่สามโมงนะคะ บ่ายสามโมง ก็อากาศก็ไม่ร้อนมากเนาะ นี่ค่ะ เป็นหน้าตาของ เมล่อนนะ จะต่างกับที่การเก็บครั้งก่อน อันนั้นลูกจะใหญ่กว่า อันนี้เรียกว่ามักวะ มักวะ เอ่อ อุริเหมือนกันค่ะ ก็คือ อุริ ก็คือเมล่อนแบบ มักวะ นะ ลุงบอก อันนี้ลุงเป็นคนเอามาปลูกนะ การไม่แน่ใจนะ การก็พูดตามลุง แต่มันคือเมล่อนแบบ เมล่อนญี่ปุ่นสมัยก่อนนะ โบราณ นี่ค่ะ คือลูกประมาณนี้มันสุกแล้วนะ การก็ว่า เออ มันเขียวๆอยู่ มันยังไม่สุกเนาะ รสชาติมันจะเหมือนแตงหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย เคยเห็นแตงพันธุ์ที่คล้ายๆแบบนี้ไหมในไทย คล้ายๆอย่างนี้เลยอ่ะ อันนั้นมันจะคล้ายๆแตง แตง แตงร้าน แตงอะไรอย่างงี้เนาะ เคยกินอยู่นะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลย การจะลองไปโพสต์ขายดูนะ ตอนแรกไม่สนใจเนาะ แต่ว่าเห็นไอ้ตัว ตัวอะไรไม่รู้มากินตรงนู้น เดี๋ยวการพาไปดูนะ มัน มันกินไปแล้วอะ การเฮ้ยมันอร่อยเหรออะไรเงี้ย แล้ววันนี้ก็ลองลุงบอกว่าอร่อยกันก็เลยไปผ่าดู เอออร่อยจริงอะ มันจะหวานกว่าไอ้ที่การเก็บครั้งก่อนอะ โอเค เดี๋ยว โอ้ยถ้าขายได้ปีหน้าจะปลูก เยอะๆเลย เจ้าแม่เมล่อนเลย เจ้าแม่อุริเลย อันนี้ก็คืออีกต้นหนึ่งนะปลูกแค่ไม่กี่ต้น ปลูกซื้อมาปลูกสองต้นสองสามต้นนี่แหละ นี่ค่ะมีรอยกินอยู่นะ เห็นเมื่อวานรอยกินก็เลยไปบอกลุงลุง ลุงก็เลยบอกเออมันอร่อยมันกินได้แล้วเนี่ย การก็เลยเกิดความสนใจ เก็บขายซะเลย ลูกนี้นะลูกนี้ลูกใหญ่นะ อยู่ตามกอลูกดกอยู่นะ ลูกดกดีค่ะเดี๋ยวตอนท้ายคลิปจะไป ผ่าให้ดูนะ ลูกดกมากเลยต้นนี้มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหกกับที่ เอ่อไอ้นี่กิน นี่ค่ะ เจ็ด แปด เก้า นับไปนับมาลืมลูกนี้ลูกใหญ่ดี อันนี้เป็นแตงโมนะคะแต่ว่าหญ้าขึ้นเต็มเลย หญ้าขึ้นเต็มเลยไม่ได้มาเกี่ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเคียวมาเกี่ยวซะหน่อยดีกว่า ตอนเย็นๆเนาะนี่ค่ะอันนี้ก็เป็น เมล่อน เมล่อนอีกแบบหนึ่งที่การเก็บไปขายครั้งก่อนนะ เก็บไปขายหมดแล้วค่ะปลูกตรงเนี้ย คือไม่ได้ทำวิดีโอนะมันคล้ายๆกันการก็ขี้เกียจ ทำเนาะเดี๋ยวมาเก็บวันหลังอันเนี้ย ยังไม่สุกเท่าไหร่ คือถ้ามันลูกเขียวๆอย่างเงี้ยเราก็เอาไว้สัก สองสามวันมันก็จะเริ่มเหลืองเหลืองเหลืองคือมันแก่แล้วเงี้ย อ๋อ แต่คนกินเขาก็รู้อะ เนี่ย คนซื้อรู้มากกว่าเราอีกเนาะ <laughs> คนซื้อมันรู้มากกว่าคนขายนะ <laughs> เรานี่ปลูกปีแรกนะเห็นไหมสองอันเนี่ยต่างกันไหม ต่างกันเนาะ ตัดไป ขายหมดเพราะปีหน้ากันก็จะปลูก ผลไม้นี่แหละ สงสัยดวงจะ ดวงจะได้กับผลไม้นะ แต่ไม่รู้ปีหน้าก็จะขายได้อีกหรือเปล่านะ คือมันเปลี่ยนไปเรื่อยอะ ไม่รู้เนาะเผื่อ คนขายเยอะคู่แข่ง คู่แข่งเยอะคนปลูกเยอะปลูกง่ายด้วยนะอันเนี้ย ก็จะ ขายไม่ออกอีกมันพริกตอนเนี้ย พริกมีคนปลูกเยอะมากตอนนี้นะคะ พริกพันธุ์ไทยเนี่ยคนญี่ปุ่นปลูกนะ แล้ว ก็ขาย ขายด้วยปรากฏว่าเราก็ขายไม่ออกไง นี่ค่ะ ในการเก็บไปหมดแล้ว นี่เมื่อวานไม่ได้มาเก็บนะ ปล่อยให้มันเหลืองๆไม่ต้องมาทุกวันนะ เพราะมันไม่ใช่บวบ เป็นบวบถ้าเราปล่อยไว้มันจะโตแก่ ช่วงนี้บวบก็ ออกไม่ทันเนาะ นี่ค่ะได้กล่องหนึ่งนะคะ ตัดไปตัดมาก็ได้กล่องหนึ่งอยู่นะสองสามต้นโอ้โหมีคนญี่ปุ่น วิ่งด้วยเห็นไหม โอเคเดี๋ยวจะขนไปละ อู้หนักเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย เอาลังมาใส่อันนี้ ใส่ อีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าเธอรู้แล้ว สักสิเลิกอยู่บ่ บ่ เขาเลิกบ่ได้ คนมันรัก ตัดไว้แล้ว อันนี้น่าจะทิ้งท้ายแล้วเนาะ นี่ค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ด สิบเอ็ดลูกเนี่ย อันนี้คือต้น โซบะนะคะ โซบะที่เขาไป เอาดอกมันอะไปทำแป้งเป็นเส้นโซบะเนาะ เส้นโซบะเป็นเส้นหมี่สี สีน้ำตาลน้ำตาลโอ้ยสีเขาเรียก สีน้ำตาลหรือสีเทาอะ สีน้ำตาลน้ำตาลนั่นแหละ เส้นโซบะเส้น หมี่ต้นตำรับของญี่ปุ่นนะ จะใช้ต้นโซบะจะแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเป็นพวก ราเมงอะไรเงี้ย เขาจะใช้ข้าวสาลีใช่ไหม แต่ว่าโซบะเนี่ยจะใช้แป้งจากต้นอันนี้แหละ แต่ว่ามันยังไม่โตนะเพื่อน ถ้าโตดอกมันจะเป็น สีขาวสวยดี เหมือนทุ่งลาเวนเดอร์ แต่ว่ามันเป็นทุ่งโซบะนะ อันนั้นเป็นข้าวเริ่ม สีทองนิดๆนะคะ โอเค อันนี้เป็นต้นเกาลัด ต้นเกาลัดข้างทางนะ แต่ก็มีเจ้าของนะ นี่ค่ะ สวยดีเนาะ ลูกเขาตอนแบบว่า ยังไม่สุกนะ ยังไม่สุกนี่ อันนี้ก็คือร่วงแล้วเนาะ ปีที่แล้ว อันนี้ก็คือเกาลัด เป็นขนๆเนี่ย เก็บยากนะคะ มันเงาะไหม เงาะญี่ปุ่น แต่เม็ดเป็นมันๆเนาะ กินเม็ด เม็ดเกาลัดนะ นี่พามาชมวิว ตอนนี้ก็ข้าวเริ่มเหลืองๆแล้ว บรรยากาศ เพื่อนๆดู บนภูเขานั่นจะสังเกตเห็นไหม มันจะเริ่มเป็นใบไม้แดงๆนิดๆแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ได้ดูใบไม้ร่วงนะ มันแดงเร็วนะการว่าปีนี้นะ เหมือน เหมือนมันจะหมดฤดูแล้วหรือเปล่า เพราะว่า อะไรๆมันก็เร็วนะปีนี้ นี่ค่ะ เจ็บ โอเค นี่ค่ะ ก็ ตัดหัวออกแล้วเนื้อจะเป็นเขียวๆแบบนี้นะ เนื้อจะเป็นเขียวๆ อันนี้เดี๋ยว นี่ สุกแล้วนะ เดี๋ยวเรา พาดูนี่ ก็ คล้ายๆแตงไทยไหมคะเพื่อน วันนี้เลือกเอาลูกเล็กมานะ เดี๋ยวลูกใหญ่เราจะ โพสต์ขายเนาะ ชิมดู รสชาติ รสชาติ รสชาติออกหวานๆนะ รสชาติออกหวานๆ หวานกว่าอ่า สีขาวนั่นน่ะ เดี๋ยวตัด กินอีกแล้ว กินเยอะอีกแล้ว คล้ายๆแตงไทยนะ แต่ว่าแตงไทยมันจะหอมกว่า การว่ามันก็จะมีเทือกๆมาจากเดียวกันนะเนาะ คำว่าแตง นั่นนี่ แต่มันไม่ได้หวานเจี๊ยบขนาดนั้นนะ ไม่ได้หวานเจี๊ยบแบบแตงไทยอะ แต่มันจะหวานกว่าไอ้แตง สีเหลืองๆอะ อันนี้มันจะเขียวแบบนี้เนาะ อันนี้เป็นแบบพันธุ์ลูกเหลืองนะที่เคยกินโชว์ไปแล้วแต่วันนี้จะเหลือง กว่าวันนั้นหน่อยเดี๋ยวจะลองกินให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ โอเค ต้องมุมสูงสักหน่อย เอาเม็ดออก เม็ดก็เสียดายนะ เพราะว่าเดี๋ยวหมดเดี๋ยว หมดฤดูกาลละ นี่ คราวนี้จะหวานกว่าคราวที่แล้ว เพราะว่า คราวที่แล้วการเอาแบบมันเขียวกว่านี้เนาะ อันนี้จะกรอบกว่าอันนี้นะ ชิมให้ดูสองแบบ การชอบกินอันนี้มากกว่านะ ชอบกินอันเปลือกเหลืองๆเนื้อขาวๆนี่มากกว่า เพราะว่ามันกรอบดีมันกรอบดี ถ้าแช่ตู้เย็นเนาะมันก็จะเย็นๆกรอบๆกลิ่นแตงมันจะออกกลิ่นแตงของแตงกวามากกว่านะ แต่อันนี้มันจะออกกลิ่นกลิ่นแตงไทยนะ นะ หอมดี เราทำ แบบน้ำกะทิแตงไทยได้ เหมือนแต่ว่ามันก็ไม่ได้เหมือนเด็กแต่เหมือนมาก ก็ดูดิดูดิ เขียวๆเหมือนกันเนาะ แต่กินเล่นอ่ะอันเนี้ย ชอบกินอันนี้มากกว่า เดี๋ยวปีหน้าจะปลูกอีกนะ ก็ไม่ปลูกเยอะมากแต่ก็จะปลูกเยอะอยู่ ปลูกแทนกะเพรา <laughs> แทนกะเพรานะว่ากะเพรา ปีนี้ปลูกสองแถว เป็นร้อยต้นอยู่นะ ขายไม่ออกเนี่ย อืม อืม แต่จะเก็บแช่แข็งไว้อยู่นะกะเพราอะ เห็นไหมว่ามันกินเพลินอ่ะ คือมันมีความหวานแต่มันไม่ใช่หวานเจี๊ยบแบบ ไงมันจะหวานหวานหวานกรอบอ่ะ ประมาณอารมณ์ไหนอ่ะ มันจะกรอบกับแตงโมอ่ะ มันเหมาะกับการกินเล่นอ่ะ ขายดีมากอันเนี้ยโพสต์แล้วก็ขายหมดตลอด นี่การไปเก็บนะอันเนี้ย คือ รอรอเลยอะ รอให้มันแบบว่า สุกแล้วก็ไปเก็บ <coughs> ยิ่งตอนก่อน วันรวมญาติอะนะ วันรวมญาติของญี่ปุ่นวันไหว้บรรพบุรุษนั่นแหละ <coughs> ก็เป็นวันรวมญาติเนาะเขาก็จะเอา เมล่อนอันเนี้ยไปถวายด้วยเป็นคล้ายๆหมอนนะรูปร่างมันคล้ายๆหมอนเนาะ เอาให้วิญญาณบรรพบุรุษที่เราไปรับมาเนี่ย หนุนนะคะหนุนที่บ้านเราวันกลับมาเยี่ยมญาติอะเนาะ วันรวมญาตินี่ก็คือญาติญาติที่เป็นคนด้วยนะแล้วก็ญาติที่เป็นผีด้วยนะเออ มารวมกันกลับบ้านว่างั้นเถอะ แล้วก็เอาอันเนี้ย แทนหมอนเนาะอืม ตอนก่อนวัน วันรวมญาติวันหนึ่งโอ้ขายดีมากโพสปั๊บซื้อโพสปั๊บซื้อเลยอะ แต่หลังจากนั้นมาก็จะ มีคนซื้อแต่ว่ามันไม่เร็วมากอันนี้จะน่าจะเป็นกลุ่มคนที่ว่ากินจริงๆอ่ะ อืม ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะแต่การเดาเอา กินเพลินแหละ โอเคแบบกินหมดเป็นลูกเลยกินแทนข้าวกลางวันเลย เพิ่งไปส่งของมาเนาะ วันนี้วันไปรษณีย์ปิดต้องไปส่งที่นู่นตัวอำเภอนะ ที่เก่าที่เคยอยู่การอยู่ในอำเภอนะแต่ก่อนก็ ขับรถประมาณครึ่งชั่วโมงไปกลับก็เป็นชั่วโมง <laughs> ไปรษณีย์ที่อำเภอเขาจะเปิดครึ่งวันไงวันเสาร์ เป็นไปรษณีย์ใหญ่ไงเออแต่ถ้าเป็นไปรษณีย์ในหมู่บ้านเนี่ยไม่เปิดเนาะเปิดจันทร์ถึงศุกร์อย่างเดียว คือรอไม่ได้เดี๋ยวผักมัน ไม่สดอะนะ โอเคกันเพื่อนคลิปนี้ก็บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะ เอ่อ ทำคลิปให้ชมต่อไปค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายอุ้ยแมลง